สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam U S A ค่ะ วันนี้เจอกับยายมะลิค่ะ ยายมะลิพามาขายของค่ะทุกคนวันนี้อยู่ร้านยายมะลิ วันนี้ยายมะลิขึ้นราคาอาหารค่ะทุกคน วันนี้ยายมะลิขึ้นราคาอาหารวันแรก ดูซิว่าลูกค้าเขาจะบ่นหรือเปล่าหรือเขาจะ complain หรือเปล่าคะทุกคน เพราะว่าของทุกอย่างแพงมากเลยค่ะทุกคน แพงแล้วก็โอ้ไม่ใช่ขึ้นครึ่งต่อครึ่งมันขึ้นราคาเกินครึ่งอีก เกือบอีกทบหนึ่งของราคา แพงมากยายมะลิก็สู้ราคาไม่ไหวก็เลยขึ้นราคาค่ะทุกคนจะบ่นหรือเปล่าคะวันนี้ ยายมะลิหวังว่าลูกค้าคงไม่บ่นนะคะ วันนี้ มาดูกันเลยค่ะยายมะลิพามาทำกับข้าวค่ะลูกค้าก็สั่งแล้วอ่านานแล้วไม่ได้พามาขายของ วันนี้พามาทำกับข้าวขายของค่ะทุกคนยายมะลิก็เตรียมเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้จะเป็นแกงเขียวหวานแล้วก็อันนี้เป็นต้มยำค่ะ อันนี้ต้มยำผักลูกค้าก็จะสั่งผักเนาะ อันนี้ยายมะลิก็ใกล้จะสุกแล้วเตรียมของแล้วหมดแล้ว โอเคค่ะ มาดูค่ะ วันนี้ยายมะลิวันแรก ขึ้นราคาอาหารลูกค้าจะบ่นไหม พามาขายของด้วยกันค่ะวันนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้ยายมะลิกำลังเตรียมผักห่อปอเปี๊ยะสดค่ะทุกคน ลูกค้าเขาสั่งปอเปี๊ยะสดแล้วก็สั่ง แกงเขียวหวานแล้วก็ต้มยำเนาะ เห็นหรือเปล่าคะ นี่ค่ะปอเปี๊ยะสดยายมะลิ เตรียมห่อ เตรียมห่อปอเปี๊ยะสดค่ะ ลูกค้าก็สั่งปอเปี๊ยะสดเนาะลูกค้ากำลังจะมา ยายมะลิก็เลยต้องรีบนิดนึงค่ะทุกคน ว่าลูกค้ากำลังจะมารับออเดอร์แล้ว มาค่ะทำกับข้าวขายด้วยกันค่ะ ปอเปี๊ยะสดยายมะลิจะใส่แครอทด้วยค่ะทุกคนเพื่อความสวยงามเนาะใส่แครอทด้วย แล้วก็ใส่ไอ้ กะหล่ำ กะหล่ำสีม่วงด้วยค่ะทุกคนเพื่อความสวยงาม สวยงามแล้วก็ต้องอร่อยด้วยค่ะ อร่อยแล้วก็สวยงาม เขาสั่งไก่กับกุ้งรวมกันค่ะทุกคนปอเปี๊ยะสด เอาเนื้อสองอย่างเอาทั้งไก่เอาทั้งกุ้งด้วย ที่ร้านยายมะลิก็จะใส่สองอย่างรวมกันก็ได้ค่ะทุกคน ใส่ไก่กับกุ้งรวมกันสองอย่างก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเนาะ ทำได้ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการค่ะ ไม่ได้ก็จะหลบไปหลบมานิดนึง <laughs> เพราะว่าทำกับข้าวนะจะอยู่เฉยไม่ได้ อืม นี่ค่ะ ใส่ทั้งกุ้งใส่ทั้งไก่ด้วยทุกคน อย่าเวลาห่ออย่าให้แน่นมาก ถ้าแน่นมากแล้ว แผ่นมันจะแตกเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ U S A packing right now, okay? แล้วยายมะลิก็จะใส่กล่องแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วยายมะลิก็จะเสิร์ฟแบบนี้ค่ะ ใส่กล่องแบบนี้ค่ะ เวลาเสิร์ฟก็จะเป็นแบบนี้ นี่เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็มาแล้ว ยายมะลิก็ทำเสร็จพอดี เดี๋ยวแพ็คเสิร์ฟลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้ารออยู่ข้างนอกแล้ว นี่คือต้มยำนะคะ นี่ก็จะเป็น ปอเปี๊ยะสดกับแกงเขียวหวานค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเอากระดาษรองข้างล่างเพราะว่า ไม่ให้กล่องมันทะลุเนาะเลยต้อง ทำแบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วกับข้าวก็จะแล้วเวลากับข้าวก็ยายมะลิก็จะเสิร์ฟกับข้าวค่ะทุกคน You got order for Mark?
Yes. How much?
Oh, okay. So everything gonna be forty-three dollars.
Okay, sir, thank you very much. Okay, so this one gonna be the panang and the rice.
Okay.
And this one the ผัดเผ็ด and the stir fry. This one be careful the sauce, okay?
Okay, got it. Thank you.
Yeah. Okay, have a good day, sir. โอเคค่ะทุกคนลูกค้าเขาก็มารับออเดอร์แล้วเนาะลูกค้าเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ไม่บ่นยายมะลิก็สงสารลูกค้าเหมือนกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าอาหารมันก็แพงอะเนาะยายมะลิก็ไม่อยากจะขึ้นราคาเหมือนเพราะว่ายายมะลิจะขายของถูกกว่าทุกคนที่ที่กวมที่ร้านอาหารที่กวมค่ะทุกคนเพราะว่ายายมะลิไม่มีลูกน้องเนาะแล้วก็ยายมะลิไม่ใช่เป็นร้านใหญ่เนาะร้านเล็กๆก็เลยแบบขายไม่แพงได้ ลูกค้าเขาก็เลยชอบมา แต่ว่าตอนนี้ยายมะลิสู้ราคาไม่ไหวเนาะยายมะลิก็เลยต้องขึ้นราคา เพราะว่าของแพงมาก ทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลย ขนาดยายมะลิสั่งของจากร้านขายส่งนะคะ ทุกคนไม่ใช่ซื้อของแบบว่าร้านขายปลีกเนาะของยังแพงเลยยายมะลิก็เลยต้องขึ้นราคาค่ะ เพราะว่ามันของแพงมาก โอเคค่ะ วันนี้ก็ให้มาดูว่าลูกค้าเขาไม่ไม่ complain เนาะเจ้าแรกก็ผ่านไปเดี๋ยวมาดูรายต่อไปเลยค่ะว่าเขาจะอ่าบ่นหรือเปล่าหรือว่า complain หรือเปล่าคะทุกคนลูกค้ามาแล้วค่ะทุกคน โอเค sir it's done.
Oh,
That's okay. Everything gonna be uh, forty dollars.
okay. So forty
Okay.
and uh,
Oh, thank you. So this one is the soup.
the soup.
Yes.
Okay.
And this one the curry and the fresh lumpia.
Okay. Curry and which one?
The fresh lumpia in the bottom.
Oh, oh, okay.
Okay. <laughs> Thank you. Have a good day, sir.
Thank you. I'm, I'm gonna get my bag.
Yeah. อะไรเนาะยายมะลิก็ไม่อยากจะเพิ่มราคาหรอกค่ะทุกคนแต่ว่ามันจำเป็นเนาะเพราะว่าราคาของมันก็แพงอะเนาะถ้าเราไม่ขึ้นราคาเราก็อยู่ไม่ได้ เราก็ต้องขึ้นราคา ก็เลยต้องเป็นแบบนี้อะค่ะทุกคน ทุกคนก็ต้อง suffer <laughs> อะไรของอะไรก็ขึ้นหมดทุกอย่างเนาะอืมเราก็ต้องขึ้นราคา ตามก็สงสารลูกค้าเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ไม่อยากขึ้นราคา แต่ว่ามันจำเป็นอะเนาะเราก็ต้องขึ้น <laughs> ทำไงได้ ทุกคนก็ต้องขึ้นตามกันหมดเพราะว่าทุกคนยายมะลิก็ลูกค้าก็มารับอาหารไปแล้วเนาะลูกค้าไม่บ่นแถมใจดีอีกอืม ให้ทิปยายมะลิมาห้าเหรียญวันนี้ยายมะลิได้ทิปห้าเหรียญละ <laughs> บางคนเขาก็ใจดีกับทุกคน ลูกค้าก็ให้ทิปด้วยเนาะให้ทิปด้วย อืม แล้วก็ไม่บ่นก็น่ารักลูกค้าบางคนเขาเข้าใจค่ะทุกคนเพราะว่าอาหารที่ร้านค้าของก็ขึ้นเหมือนกัน เขาก็รู้ว่าอาหารราคาอาหารมันขึ้นเนาะเขาเข้าใจ อืมน่ารักค่ะลูกค้าให้ทิปยายมะลิตั้งห้าเหรียญด้วยเรียนไม่ไม่ว่าอะไรยายมะลิขึ้นราคาแล้วก็ยังให้ทิปมาอีกค่ะ ลูกค้าน่ารักค่ะ Everything's done. So this one is the soup.
You stand for you. Stand up for time, the rice. Okay, thank you, thank you. Bye bye. ลูกค้าก็มารับออเดอร์แล้วค่ะ ลูกค้าไม่ complain ค่ะวันนี้ ตอนนี้ยายมะลิก็ใส่เครื่องปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแต่รอสุกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแกงแดง อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยค่ะ ทำผัดไทยกันค่ะทุกคน ทำกับข้าวขายค่ะ ค่ะ อันนี้แกงแดงยายมะลิค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นผัดไทยกุ้งค่ะ น่ารับประทานไหมคะ นี่เป็นแกงพะแนงค่ะ พะแนงก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน Okay, your food is done. So gonna be twenty-three dollars altogether. Thank you. Okay, so that's gonna share. Okay. Thank you. Have a good day. Bye. Under what name, sir? Tom. Okay.
Okay, so gonna be thirteen dollars for you. Thank you.
Just keep the change.
Okay.
Okay.
Thank you so much, sir.
Thank you, ma'am.
Have a good evening.
Are you open on the weekend?
Yes, uh, no. We can, uh, usually we open from uh, Tuesday to Saturday. We close, we close Sunday and Monday.
Sunday, Monday.
You want the menu? We have the fry menu.
Sure.
You want the fry menu?
Sure, I'll take one.
Yeah, that way you know the hour and the menu, okay?
Okay.
Okay.
Thank you, ma'am.
Thank you. Have a good day.
Okay.
Okay, bye.
You too.
วันนี้ยายมะลิพามาขายของค่ะวันนี้ยายมะลิขึ้นราคาอาหารกันเลยยายมะลิขึ้นราคาอาหารค่ะทุกคนยายมะลิก็เลยพามาดูวันนี้ยายมะลิขายของว่าลูกค้าจะบ่นไหมหรือว่า complain ไหมอะไรไหมลูกค้าเข้าใจค่ะทุกคนลูกค้าเข้าใจแล้วก็ไม่บ่นเพราะว่าเวลาลูกค้าไปซื้อของที่ร้านค้าหรือ store ที่นี่เขาก็จะขึ้นราคาเหมือนกันเนาะลูกค้าเขาก็จะรู้เขาก็เลยไม่บ่นยายมะลิก็กลัวลูกค้าจะบ่นแล้วก็ว่าเนาะแต่ว่ายายมะลิก็สงสารลูกค้านะคะ ทุกคนยายมะลิก็ไม่อยากจะขึ้นราคา แต่ว่ามันจำเป็นนะเนาะเพราะว่าของเขาขึ้นราคายายมะลิต้องขึ้นตามเขาเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราไม่ขึ้นเราก็ไม่ไหวเนาะเพราะว่าวันนี้ของแพงมาก ของแพงน้ำมันก็แพงของก็แพง อะไรก็แพงไม่ใช่ขึ้นครึ่งต่อครึ่งนะคะ ทุกคนครึ่งขึ้นราคาแบบว่าเกินครึ่ง เกินครึ่งของราคาเก่าเหมือนกับเท่าตัวอีกเท่าตัวหนึ่งมันก็เลยทุกคนก็เลยต้องต้องขึ้นตามกันหมดเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็เลยเราก็ต้องขึ้นตามเขาเนาะและลูกค้าก็ใจดีค่ะทุกคนวันนี้ลูกค้าก็จ่ายค่าของแล้วก็ให้ทิปยายมะลิด้วยทิปรู้สึกสิบเหรียญมั้งเออวันนี้ยายมะลิก็ได้ทิปด้วย แล้วก็ลูกค้าก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะโอเคค่ะยายมะลิก็พามาดูเนาะว่ายายมะลิขายของวันนี้เป็นยังไง ราคายายมะลิขึ้นราคาลูกค้าจะบ่นไหมก็เลยพาทุกคนมาขายของค่ะวันนี้ยายลูกค้าก็ใจดีค่ะวันนี้ไม่ว่าอะไรแล้วก็ให้ทิปยายมะลิด้วย โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักทุกคนค่ะ